สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการถ่ายเอกสารนะครับหน้าหลังนะครับจาก สอง แผ่นให้เป็นแผ่นเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Printer Brother นะครับ เอ็ม เอฟ ซี นะครับ นะ เอ็ม เอฟ ซี แอล สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ดี นะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน การถ่ายเอกสาร บัตรประชาชนนะครับก็คือ ไอ ดี Copy นะครับอ่ะโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับต้นฉบับนะครับก็จะเป็นเอกสารสองแผ่นนะครับ นะฮะ ก่อนจะถ่ายเอกสารนะครับท่านจะต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับก็คือ Copy นะครับ โอเคนะครับเมื่อกดแล้วนะครับท่านใส่เอกสารเข้าไปสังเกตตรงหน้าจอนะครับ นะจะต้องขึ้น เอ ดี เอฟ Ready นะครับถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นนะครับต้องการให้สองแผ่นนี้ออกมาหนึ่งแผ่นนะครับก็กดตัวนี้นะครับนะกดตัวนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับก็จะเป็น off อยู่นะครับให้ท่านเลือกนะครับให้ท่านเลือกมาเป็น อ่าหนึ่ง side to นะขีดแล้วก็สอง side นะครับก็คือจากหนึ่งแผ่นเป็นสองแผ่นนั่นเองนะครับจากนั้นกด enter กดโอเคเข้าไปนะครับ จากนั้นกด start นะครับกดถ่ายได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็จากจากนะจากสองแผ่นนะครับก็จะเป็นหนึ่งแผ่นนะครับนั่นก็คือการปริ้นออกมาเป็นหน้าหลังนั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันของการถ่ายบัตรประชาชนนะครับก็คือ ไอ ดี Copy นั่นเองนะครับโอเคนะครับ เราก็เตรียมนะครับ บัตรประชาชนนะครับในที่นี้ผมสมมุติบัตรสมาชิก จะโยอีก็แล้วกันนะครับวางเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ นะ จากนั้นกด นะตัวนี้นะครับนะสังเกตหน้าจอด้วยนะครับ กดตัวนี้เข้าไปนะครับปึ๊บนะเห็นไหมฮะพอกดตรงนี้เรียบร้อยนะครับท่านก็กดปุ่ม start ได้เลย นะครับ สังเกตตรงหน้าจอนะ อ่าตรงนี้ปึ๊บนะครับมันบอกว่าให้เปลี่ยนนะครับเอาตัวนี้เปลี่ยนนะครับแล้วก็วางตำแหน่งเดิมนี่แหละครับนะแล้วก็วางลงไปนะครับ นะจากนั้นกด กดถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อได้สอง สองหน้านะครับสองอันนี้เรียบร้อยปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นฟังก์ชัน อันนี้เป็นฟังก์ชันสำหรับตัว Brother นะครับ MFC-L สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ดี นะครับสำหรับใครที่ ยังสงสัยนะครับว่ามันใช้งานอย่างไรนะครับ ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆสำหรับวิดีโอ การแนะนำปรินเตอร์การใช้งานพวกปรินเตอร์ลักษณะอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ